พิเศษเลย
เดี๋ยวนะคะ กดด้วยนะ
โอ้โหเสื้อสวยมาก
เดี๋ยวนะ
สีเขียว
เฮ้ยมีเปิดตัวเปิดตัวเปิดตัว
อ่าป้าแตนถือ
TP Skin
ไม่ได้ไม่ถือข้างหน้า
ป้าแตนถือ
ข้างหลังเรา
TP Skin
ตั้งตั้งข้างหลัง
อันอัน
อ๋อนี่
ข่อยได้ใส่น้ำบ่
แตนถือข้างหลัง
ฮะ
ผมได้ใส่น้ำบ่มืออื่น
คิดไปสักก่อนเด้อคิด
อันนี้ข้าง
X
ไปสักก่อน
หลัง
XL มีบ่
คิดไปสักก่อน นี่
XL มีอยู่เห็นบ่
มี M กับ L
โอ้สวย
ให้
ป่ะ
โอ
ใส่น้ำเน่
มากนะครับ
M กับ
้
L
เปิดตัวเสื้อนะครับ
ไปยุบพุ่งสักก่อนเด้อ
เมื่อเป็นหยังครับยุบพุ่งได้เหรอ
นี่ข้างหน้าเราก็มี
อ่าขอ
อ๋อมีครับ
TP
สกิน
ขอดู ขอดูผลิตภัณฑ์ข้างในได้ไหมครับผม
นี่ TP แล้วก็
บนโอนผมซับโอ้ย
ดูเสื้อก่อนดูเสื้อก่อน
TP Skin
บริษัทโอมซับ TP-SKIN
โอ้ครับผม
เบอร์โทรนะคะนี่ แล้วก็ด้านหลัง
แต่อันนี้แต่อันนี้ต้องใส่อย่างนี้
ด้านหลังเราก็มีเหมือนกันมี w w w ด้วยนะ
ฮะ
มี w w w
อื
tp แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรพี่เองพี่เอง
มมีเว็บไซต์ด้วยนะ
สกินขีด
สแลช
slash เหรอ
สกิน
skin เหรอ
สขีดขีดครับผม
ขีด
ขีดไปเลย
เออ เขาเขาเนี่ย
w w w
สแลชนะครับ
tp ขีด skin
อันอันนี้ underscore
กิน
underscore
com เฮ้
อืม
อ่า
ยป่าอ่านมัน com เหมือนเดิม
ใช่
at
dot com
tp skin official เบอร์โทรด้วยนี่
เออ
โอ้นี่ครับ
แซ่บเวอร์มาก
เบิ่งเอาโลดว่าเป็นอีหยังกันเลย
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเอาแคปชั่นมัน
เขาเรียกว่าเขียวนะไม่ได้
เขียวใบตอง
เดี๋ยวใบตองไหม
เขียวสว่าง
เขียวใบตอง
อืม
เขียวอะไร มันมีเขียวอะไรนะ
เขียวเหนียวซับ
เอ
เอ อ เหนียว
เออ
อ
ซับถูกแล้ว
ย้ำ
เขียวเหนียวซับ
ขึ้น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 
ที่ทักก็ไว้ป้าจำไม่ได้แต่ไม่ได้ถ้าทักสองครั้งก็จำได้
ครับครีมได้มาถึงแล้วนะคร
สีเขียวเหนียวั
บ
ดูนะครับ
ซับนี่
สีเขียวเนี่ยซับนี่ครับ
สิบลังนะครับ
เขียวเหนียวซับนี่
ยืนสองหลัง
อยากดูสินค้า
นี่ครับครีม
สวัสดีครับพี่
แล้วใช่ไหม เออเฉลยได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราปะ
เอออยู่นี่
ปะจะไหลไหม
ฮะ
เอา
โอ้ไลฟ์เอาครีมมาใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเอาคลิปให้ถึงก่อนดีกว่าเนาะ
โอเค
นี่เดี๋ยวเรามาดูมาแกะดูก่อน
สวัสดีครับลุง
เราเก็บเสื้อไว้ก่อน
เมย์ใส่เลย เมย์ใส่เลย
พิเศษเลย นี่ไม่มีนิ้ว
นี่เลยใส่เลยป้าใส่เลย
เออใส่ดิ
นะ
แล้วบ่มีของข่อยบ่
ป้าใส่เลย
นี่ไปเขียนซื้อไว้เด้อ
นี่ครับเสื้อมาแล้วนะครับเฮ้ยเสื้อตอนนี้ของนางสวยนะ
เขียนซื้อไว้แหน่
พอดีพอดีดีอุ้ยสีสวย
นี่ครับเสื้อ
ไฟติดไป
ทองขาว
พรุ่งนี้เราจะใส่เปิดตัวกันนะครับ
ติดแล้ว
แอดมินทั้งหลายหลังอยู่หลังบ้านของป้านะครับ
ทุกตัวป้าจะใส่กับลุงให้ลองหมดเลยแล้วก็ถอดออ่กเข้าไป
ใช อ่า
แล้วก็ให้ทุกคนใส่ต่อ
ฮะ
นี่นะครับพรุ่งนี้เราจะใส่เสื้อ
ลุงป้าใส่ก่อน
เปิดตัวกัน
นี่โอ้โหพอดีเลย เดี๋ยวหาหาที่แกะจะแกะดูซิว่า
มีดมีด
มัน
แกะสักกล่อง
ไหนมีดมีด
กันไกลก็ได้
หนึ่งก็ได้ป่ะนี่กอดกล่องกลาง
อ่าเดี๋ยวผมขอหลบก่อนนะครับดู
ของกลางก่อนเนาะ
เออ
นี่ของกลางก่อนนะ
นี่นะครับเตรียมเปิดกล่องนะตอนนี้
อะไรเนี่ย
มาแรงมาแรง
เจ้าสิแกล้งมีดที่ยังก็ว่า
มันมันเหลืองบ่
ไม่เหลืองหรอกไม่เหลืองเชือก
เราจะฉันเทศนะคะ วันนี้เพิ่งมานะเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย
มันมีลังเจลอะลังเจลจะเขียนแล้ว
นั่งอยู่
อ๋อรังเจียวแยกไว้ใช่ไหม
ลังเจลลังเจลมันจะหนักกว่าเพื่อนไหนอะ
เออมีดเราก็คมมากนะคะทุกคน
โอ้ย
คมกริบเลย
แสดงว่าอันนี้
ก็แต่เลื่อยเอา
อันนี้ อันนี้ อันนี้ผัวบยัน
นะ
ผัวบยัน
เนี่ยเนาะผัวยานเมียอะไรรับมีดหายเมียโอ้โหย
มีดบ่คม
นี่ครับแพ็กเกจ
มีถุงมีถุงพองไว้ด้วย
แพ็กเกจสวย
กัน
โอ้
หรูครับ
กระแทกกันกระแทก
โอ้โหเดี๋ยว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 
แพ็คมาอย่างดี
ฮึบฮึบลุ้นลุ้น
นี่โอ้โหลุ้นโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ยังไม่
ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ถึงยังไม่ถึง เฮ้ย
แต่ลุ้นมาก
เฮ้ย โอ้โห
เอ้ย
โอ
ทีพีแบบว่าเป็นอันนี้เลยอ่ะ
้
สวยเลย
อืม
นี่เลยโชว์
นี่นะครับ
สุดยอด
โชว์สัก
ด้วย
มากเลย
กำกำขึ้นมา
กล่องสิโชว์สักกล่องสิ นี่
แพ็กเกจสวยหรูครับ
อืม
สวยหรูสวยหรู
แพ็กเกจสวยหรูครับ
ป่า
โอ้สวยมาก
อืม
ป่าออกกล้องอยู่อ่ะ
บ้ามานี่ป้าเอาเออ
ไปอยากเอากล้องแล้วมันมีไอ้ตัวที่เป็นที่เป็นเจลดูกล่องไหนนู้นที่เป็นเจล
เอาทำยูทูบ
นี่ค่ะทุกคน
อืม
กล่องขนาดนี้มาถึงแล้ว เรายังไม่ได้แกะอันเนี้ยแต่ว่าเราจะพิเศษหน่อยแกะให้ลูกให้ FC ดูไหม
ลองลองแกะสักกล่อง
ก็ดีนะ
เราแกะดูกล่องหนึ่ง
หนึ่งดีผมก็อยากเห็นเหมือนกัน
เออแล้วก็อันนี้แกแล้วก็ให้ผมไปครับ
เพราะว่า
เป็นตัวทดลอง
อุ๊ยโทษโทษ
ทิศ
ไม่ได้
โปวดโพ่หลายเอาสุบัติสุขต่างหลายเว้ย
ผมจองกล้องหนึ่งนะ
เอาแกะไม่ได้
แกะเลยครับแกะเลยครับแกะเลย
เอามีเอามีด
มันมันแบบว่ามันมันแบบ
มีดมาปะ
คือเขาเขาเขาซีน
เอ่ออย่างดี
เอาทำอย่างดีทำอย่าง
เขาซีนมาอย่างดีครับ
โอ้อย่าง
ใช่แค่มันอย่าง
ดี
ดีนะครับ
ดีเลย
มัน
แน่น
แล้วก็
จะเป็นที่เก็บอุณหภูมิด้วยครับ
อื
ใช่
อ๋อ เก็บอุณหภูมิ
ม
แต่ทางให้ดีให้ให้พยายามหลีกเลี่ยงความร้อนนิดนึง
ด้วย
อืม
จัดจำหน่ายโดยบริษัทมอนโอมโฮมซับจำกัด
นี่นะ
โอ้ผลิตล่ะผลิตล่ะ
อืม
นี่ไง
ผู้ผลิตด้วยปะ
โอ้ยสายตาไม่ดี
ไม่ต้องพูด
นี่ไม่ได้ให้ดูยัง ที่ว่าจัดจำหน่ายโดยบริษัทมโนมโฮมซับนี
อืม นี่ครับ
อืม
อ่า
่ นี่
มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
มาดูด้วย
นี่นี่ออยอยู่นี่
มีอย.
เราจะแกะกล่องก่อนนะ
อ่ะ
นี่นี่ออย
โอ้โหกล่องแกะทีเดียวเด้งปึ้ง
โอเค เดี๋ยวดูตามบ้านก่อน
โอ้โหมีข้างในอย่างนี้ด้วย ข้างใน
ใช่
นี่
ก็มีอย่างนี้
แล้ว
นี่นี่
นะ
มีกันครับเก็บความร้อนครับ
นี่
เก็บความร้อนด้วย
เก็บอุณหภูมิ
อ๋อเปิดซ่านี้
โอ
โอ
เก็บไปไม่ออกไปไหนใช่ไหม้พี่
้
ย
ใช่ครับเก็บไว้เอาไปไหนอ่ะ
อุ้ยดูกล่องก่อนดูกล่องก่อน
ดูดู
สิบกรัมนะ
ดูกระปุก
โอ้โห
โอ
ก่อน
้
นี่ดูกระปุก
มาแล้วนะครับ
สวยมากเลย
ก่อนนะคะกระปุกสวยงามมาก
แบบว่า
กระปุกนี้ลุงเป็นคนเลือกเองเลย
ใช่
อ๋อ
ยอดมากนี่ดู
อุ้ยเออดูสวยอ่ะ
ขนาดไม่ก่อนยังอันนี้นะเนี่ย
อืม
อยู่ข้างในมันใช่ไหม
ถ้าจะเปิดแล้วจะสิ
เฮ้ย
อ่าจะต้องให้ข่อยด้วยฮะนะ
ฮะ
ถ้าจะเปิดจะต้องให้ข่อยด้วยฮะ
เปิดเปิด เปิด
เปิดให้ตัวเองไง
โอ้
สร้างว่าแต่นี่ดูฝาเขาสวยมาก
สิบกรัมใช่ไหมพี่
สิบกรัมครับอ่ะสิบกรัมครับ
ฝาเขาสวยมากฝาเขาสวยมากนะฝาสวยมาก
อ๋อ ก็สวย
เจลล้างไหนอะเจล
ๆไม่รู้เจลรังไหนนะ แต่ว่าตอนนี้ก็มี
ล้างที่มา
ก็จะมีไอ้พลาสติกครอบไว้อีกรอบนึง
ไม่ทำตำแหน่งเลยทำอะไร
ใช่แล้ว
อืม
อืม
อืมหอมมากเลย
อ๋อ
เฮ้ยได้กี่ขนาดนั้นเหรอ
อืมหอม
อ๋อเกิดก็
หอม
หอมดิ
หอมแล้ว
ได้ยินไหม
หอมอันนี้มาจากใบของกุหลาบ
และองุ่น
ใบของกุหลาบ
อืม
จาก
กลิ่นหอม
อะไรนะเทือกเขาแอลใช่ไหม
ใช่แล้ว
เช็คแล้ว
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ของดอกกุหลาบนะ ไม่ใช่น้ำหอมไม่ใช่อะไรคือกลิ่นของใบกุหลาบ
อืม
หอมอ่อนๆละมุนละไม หอม
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
นี่เนื้อครีมเป็นอย่างนี้นะคะ
คือคือสีเนี่ยไม่แต่งกลิ่นนะครับ ไม่แต่งกลิ่นไม่แต่งสีครับ
ไม่แต่งกลิ่นเลยนี
สีธรรมชาตินะครับ
่
ธรรมชาติเลยนะครับ
ปลูกขนาดนี้ แปะไว้ก่อนเดี๋ยวเปลือง
ใช่ครับ
หนึ่ง หนึ่งลังนี่หนึ่งร้อยป่ะ
เก้าสิบแล้วก็มีรังอีกรังหนึ่งเก้าสิบเก้า
อ๋อเก้าสิบ
มันจะ
อ๋อโอเค
ชำ
ออกว่าไม่ใช่ว่าข้นมากนะ
มันชำรุดอยู่อันนึง
มันก็จะมีเหลวนิดนึง
พันกระปุก
แล้วก็ปิดไว้
Grand Opening
นี่
อ่า เดี๋ยวเราจะให้เปิด
เราจะเราจะค้นหาของแถมก่อน
นี่นี่เจลนี้ครับเจลนี้
เจลอันนี้เนาะ
เจลนั้นใช่ไหม
เอาเจลมีเจลด้วยเดี๋ยวดูเจล
ส่งมามันทับไง
หนักหนักอยู่ เจล
มันจะทำตำหนิไว้อยู่
เนี่ย ส่งมาแล้วมันทับกัน มันเป็น
อ๋อ
เป็นอยู่กล่องเดียว
อันนี้
นี่เราจะไว้โชว์
มีไม่เป็นไรเราให้ร้านป้าใช้ก็ไม่เป็นไร
อะไรนะ
เจ
หืม
ร้านป้าใช้ไม่เป็นไร
ลอันไหนเจลลังไหนที่ทำตำหนิอยู่ไหน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าใช้ อันไหนนะเจล
เจลตรงไหนมีดูเจลดิ
อัน
อันนี้น้ำหนักหน่อย
ที่หนักๆทำตำหนิไว้อยู่
อันที่หนักๆหน่อย
อันนี้เปล่า
หนักไหมเนี่ย
มีเขียนที่เขียนอยู่
เดี๋ยวเรามาดูเจลนะครับ
เขียนไว้อยู่มันจะหาเจลอยู่อ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
นี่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 เจล
โอเค
อ้าว
ไหวไหม
ยกมา
นมนมยกหน่อยมันหนัก
เดี๋ยวจะดูเจลนะคะ
กดตรงนี้เลย
ป้ายกขึ้นบนดีกว่า
โอ้ตื่นเต้นมากวันนี้ เมื่อกี้ปวดหัวนี่โอ้โห
ครับเราจะมาดูเจลกันนะครับนี
นี
อืม่
่
นี่นะคะ
เอาทุกหนึ่งกระปุกแถมเจลหนึ่ง
แอมมันนี่นะ
อ
หนึ่งหลอดใช่ไหม
ื ม
แถมเจลหนึ่งหลอด
นี่ครับเจลนี่ครับ นี่คือเป็นเจลครับ เจลแถมคู่แถมแถมคู่กับครีมนะ
เจลที่มีออยนะคะ
นี่ไงมันจะมีอันที่หลุดแล้ว
ครับชุดโปรโมชั่นนะครับ
ป้าถือนี่
นี่นี่
เจออันนี้เนาะ
อันนี้ ล้างหน้า
โอ้นี่เจล
เจล
นี่ครับ
ล้างหน้า ล้างหน้า
แถมคู่นะใช้ล้างหน้านะคะ อันนี้ใช้ล้างหน้า
ใช่ล้างหน้าก่อนทาครีมนะครับ เช้าเย็นเหมือนกัน
เมื่อกี้ก็แกะไปแล้วนะเอาแถมนี้ไป
หรือล้างตอนไหนก็ได้ครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเรา
นี่ พกพาได้สะดวกด้วย
ใช่พกพาสะดวก
ใส่กระเป๋ากักเรียบร้อยเลย
ใช่แล้ว
นั่นละหายไงผม
ฮะ ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าอันนี้ใช้ล้างหน้านะคะ
หายไงผม
เจลล้างหน้านะคะนี่แล้วรูหลอดหนึ่งใช้ได้นานนานแค่ไหนเนี่ยแล้ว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 ทุกคนบีบ
ก็ใช้ได้อยู่ประมาณ
แล้วแต่ว่าเทเยอะเทน้อย
ใช้เยอะใช้น้อยใช่
โอ้เทเยอะเทน้อยใช่ไหม
ห้าวันเจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งอืม
งบเยอะก็ครั้งเดียว
มาแล
อ้าว
เอ
ใคร้มาไม่ให
ว
้
ญ่ไม่ใหญ่มาดูไม่ใหญ่มาดู
ย
เนี่ยมาดู
ไปเบิ่งครีมแม่
โอ๊ยคันหัว
อย่าลองเมา
ยังไม่ได้ใช้อัน
มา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 
อย่าลองเมา
มีร่องเหมามีร่องเหมาเดี๋ยวนี้นะคะเราก็จะเราจะแบ่งเซตอันนี้ไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนจะเมาคอยไปถ่ายแอนร้านไส้คอยได้ปะ
เพราะว่าตอนนี้คือเราแกะ ฮะต๊อป
ครับ
ต๊อปก่อน
อ่า
TP-SKIN Official นะคะ ใครสนใจนะคะ ทุกเส้นทางเลย
ใช่
คือมีทั้งเพจ มีทั้ง YouTube มีทั้ง Instagram มีทั้งอะไรอีก TikTok ก็มี
ใช่แล้ว
เบอร์ไวเว็บ
อืม
นี่
เฟซบุ๊กก็มี
นี่ครับนี่ครับ
มีทุกช่องทางนะครับ
เบอร์ไวเว็บ
มีทั้งเบอร์โทรครับผมแล้วอย่าลืมนะครับโทรเข้ามาแล้วก็สั่งเข้ามาแล้วอย่า.
อ่า